สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชม XMAX ปี 2021 นะครับผม สีชมพูนะครับผม คันนี้สีหวานแหววเลยนะครับ ชุดสีสวยนะครับ มาดูความเงาความฉ่ำนะครับ ดอกยาง ได้เบาะปาดนะครับผม แล้วก็ท่อ AKRAPROVIC นะครับ ปลายสีดำนะครับ คันนี้เป็นเครื่องเดิมนะครับ ไล่ข้างมานิดหน่อยนะครับ โชคโอรินนะครับผม งานเทียบนะครับ ชุดสีสวย มาดูฝั่งนี้กันหน่อย รถจัดส่งมาให้เรียบร้อยนะครับผม คันนี้ได้เป็นชิวหน้าแต่งมาให้นะครับ เปิดราคาเงินสดอยู่ที่ 153,000 บาทนะครับ รถปี21นะครับผม ออกรถฟรีดาวน์นะครับ ผ่อน 5,300 บาท ประมาณ 5,200 นะครับ 5,200 กว่าบาทนี่แหละ 48 งวดนะครับผม โอเค มาดูเลขไมล์กันเลยดีกว่า คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 10,000 โลนะครับผม เดี๋ยวมาสตาร์ทให้ฟังเสียงท่อนะครับ สตาร์ททีเดียวติดนะครับ ประมาณนี้นะครับผม 153,000 บาท ออกรถฟรีดาวน์ผ่อน 5,200 บาท 48 งวดนะครับ ถ้าท่านใดสนใจเดี๋ยวผมทิ้ง ID Line กับเบอร์โทรศัพท์ไว้ข้างล่างนี้เลยนะครับผม ฝากติดตามช่อง TikTok ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ